ใช่แล้วก็เออจะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าบริษัทเราอะคะทำเกี่ยวกับอะไรนะอ่าโอเคก็เออบริษัทเราอะค่ะเป็นบริษัทจัดหางานนะคะทำเกี่ยวกับหาพวกพี่เลี้ยงเด็กแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุนะคะแล้วก็พวกพนักงานขับรถติวเตอร์พยาบาลแบบนี้ก็รับเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คคนหน่อยสิคะ ตอนนี้มีใครเข้ามาดูแล้วบ้าง เผื่อว่าเมื่อกี้พี่ลูกแก้วพูดไปแล้วก็ เอ้ย เข้ามาจังหวะที่งานงานคำสุดท้ายพอดีไง แต่ไม่รู้ว่างานอะไร แต่รอดูหน่อย อ่ะใครได้ยิน ชัดไม่ชัด กดหนึ่ง
ใช่กดหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะ
ให้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงเบาไปหรือว่า อ่า ดังไป ก็ก็คือดังค่ะ แต่ถ้าเกิดเบาบอกได้เลย
โอเคตอนนี้ใน TikTok ขึ้นแล้วนะคะ
โอเค
โอเคส่วน Facebook
อ่ะ TikTok อุ้ย TikTok ขอบคุณ สิบเก้า คนดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแชร์งานแล้วก็แชร์รายละเอียดเกี่ยวกับอ่าของเงื่อนไขของทางบริษัทนะคะ เพราะเรามีอันนี้คือจะมีเคอ่ะเขาเรียกว่าคอร์สอบรมใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะมีคอร์สอบรมนะ
อ่า โอเค เราจะมีทั้งงานแล้วก็คอร์สเกี่ยวกับทั้งอ่ะอบรมที่อ่าการเลี้ยงน้องใช่ไหม
เอ่อพวกพี่เลี้ยงเด็กแม่บ้านใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งแม่บ้านด้วย อ่า โอเค แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพูดก่อนรอบแรก วันนี้เราจะมีแจกเสื้อ Kiidu อ่ะพี่น้องขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ
มายั่วยั่วเพราะตอนนี้กำลังคนดูเยอะมากเลยอ่ะอุ้ย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ เรามายั่วยั่วเลย วันนี้เราจะมีแจกเสื้อนะคะ เสื้อ Kiidu นี่เลยหนึ่งตัว
นี่เสื้อสวยๆนะคะ
สีขาวคอสีเขียวใส่ทำงานได้ใส่ได้ทุกโอกาสเลยแจกฟรีนะคะ โดยที่เงื่อนไขก็คือกดไลค์กดแชร์เพจอ่ะ
กดแชร์นะคะ เออ
Kiidujob ใช่ไหม
ใช่ค่ะกดแชร์ไลน์นี้นะคะจากนั้นพิมพ์คำว่าพิมพ์ตำแหน่งนะ
อ่ะ กดแชร์ไลฟ์นี้